สวัสดีครับวันนี้เราเกมใหม่ที่ที่ยังเป็นกดเมตาที่ให้ทุกคน ทุกคนมาทดลองก่อน ก่อนนะครับผม เขาชื่อเกมว่า ก๊อป แอล วี หยอกๆครับ ถ้าคุณอยาก โอเคนะครับผม ถ้าอยากรู้ชื่อดีผมก็ไม่รู้อยู่ข้างบนนี้เลยครับ ไม่มีใต้ลิงก์ต้องไปดูใต้ลิงก์ของ ช่องพี่พลนะครับไม่ได้โฆษณานะครับผม แต่เหมือนจะพยายามโฆษณานี่อยู่แหละ อยู่คลิป คลิปแบบ คลิปเอ่อ อะไรนะ ฮะ เอ่อ อยู่คลิป ไอชุดนินจาคล้ายๆอ่ะ ที่อยู่ตอนนี้อ่ะ นั้นไม่ต้องสร้างอ่ะหาเองเถอะ ทีมหน้าเราจะมารีวิวตัวนี้ นี่ตัวนี้เลย แต่ยังไม่บอกวิธีรับนะครับมันไม่ต้อง มันไม่ได้ใช้เงินกับเพชร แต่มันใช้วิธีรับ no no ยกเลิก แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับผม เราอัพถึงเลเวลห้าแล้วแล้วก็ใช้ skill ที่ ที่บวก damage สองดู อัปเกรดอะไรไม่ค่อยได้แล้ว อัปเกรดก็อัปเกรดยากนะครับผม กดเลข จะมารีวิวก่อนเลยแล้วก็ มีให้ทดลองไหม เหมือนเอาแบบ โอเค เอานี้เกิน ได้มันนี่คนไทยผมเชื่อบ้านว่าคนโอ้คนไทยหมดเลย คนที่มันเล่นเกมนี้ต้อง ต้องรู้จักพี่พศแน่นอนเพราะพี่พศโฆษณา นี้นะ นี่แมปเป็นอย่างนี้เลย นี่ โคเยอร์นี่มันบวกนะเบ็ด ไม่เหมือน อาร์ วี มันจะเพิ่มด้วย ผมจำไม่ได้แล้วว่า skill มันช่วยอะไรไหม อาร์ วี เพราะว่าผมไม่ค่อยเล่น อาร์ วี ไง อีกอย่างผมไม่มีเกม อาร์ วี ด้วย ตัวนี้ราคาหนึ่งหมื่นหกพันผมเห็นคนอื่นใช้แบตเท่จัดอะ ซาโนสเกะ มีคนใช้แบตผมด้วยอ่ะ โอ้ ไม่เกิดเออ คนตัวนี้ชื่อว่าซาโนสเกะเอ้ย ซูเกะ ถ้าอ่านชื่อผิดไปก็ขอโทษด้วยนะครับผมก็ ผมก็รู้เวกันนะครับผม แค่แรกคือการประดับใจ ตุ๊บปุ้ม ประดับกระจายอย่างนี้เลย ยังไม่มีอติก็ยังรีวิวไม่ได้นะครับผม ตุ๊ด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  skill ulti คือจับคนมา แล้วก็ ทำอะไรไม่รู้แล้วก็ชนกับ พื้นแบตรุนแรง แบตเป็น skill ที่เท่อยู่พอสมควร ฮึดตุ๊ด ตุ๊ดอ้าไปกัน เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยโกงเกิน โกงเกิน โกงเกิน ตัวนี้ผมบอกว่าแนะนำไหมก็ไม่ได้แนะนำ สักเท่าไหร่ เฮ้ยมีมาร์กว่าอ๋อ ไม่ค่อยแนะนำ เป็นคนที่ไม่ค่อยอัพแบต แบตไม่ควรใช้ตัวนี้ให้อัพ อัพถึงเวลห้าก็ได้เวลห้า อัพให้ถึง เวลห้าปุ๊บพุ่ง พุ่งอย่างนี้เลยจะสร้าง damage ที่เยอะ พอสมควร คือผมตัวนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบให้ใช้อะแต่ชอบให้ใช้ตัวเด็กเพราะว่าผมเซียนตัวเด็กมากเลย ตัวนี้เอาใส่เท่ๆมากกว่า ไม่แนะนำให้ใส่ใส่ไปต่อสู้เพราะว่ามัน มันไม่ค่อยสวย มัน แบตเท่ไปอีกแนวหนึ่งอะ เจ้าของมาตาม เกมนี้อัพ skill ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่เพิ่ม อัดไม่ค่อยเยอะพูดเท่าไหร่ก็ เพราะว่าเกมนี้ก็ยังเป็นโกดเมตาอยู่ ตอนยังเปิดจริงอาจจะ นี่ โกดเมตาอยู่แต่ผม ผมถ้าว่าสตรีแบตสตรีมหัวร้อนบางครั้งก็หัวร้อนนะครับผม เนี่ยไอตัวเด็กนี่เลยอะแนะนำมากอะ เมื่อก่อนโคตรชอบใช้อะแต่ยังแต่ซื้อมาแบตมันก็เสียเปล่านะตัวเนี้ย ที่จริงมี เด็กก็ไม่อยากใช้ ตูม ตัดไปจ้าหัวใจ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมามาแล้ว ตัวนี้ค่อนข้างโกงเรื่องเยอะแยะ มากแต่ ตัวนี้เป็นสายนาเวทก็เยอะแต่ จะเสียเปรียบตรงมัน ตีระยะใกล้ๆเนี่ยเนี่ยไม่น่าไปปุ๊บ เนี่ย กำจัดสายดาเมจให้หมดอะ ที่สุด โอ้ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ ใช้เล่นเท่าไหร่ ไหลเนาะ ส่วนใหญ่ผมจะเซียนตัวเด็กมากกว่า ตัวเด็กลดราคาตอนนี้เขาลดราคาเหลือแปดพันแก ไม่ค่อยเยอะหรอกตัวที่ลดราคา เนี่ยเราแพ้ เกมนี้ถามว่ามีเนื้อเรื่องไหม เนื้อเรื่องเกมอื่นไหมก็ ไม่มีครับผม อืมตัวนี้ชื่อว่าดาวิน ดาวินตัวที่หัวซ้ายอยู่ซานโนสุเกะ ถ้าอ่านชื่อไปผิดก็ขอโทษนะครับแล้วก็ คาเตอร์คาเตอร์สายหิมะแต่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะ เป็นสาย damage หรือเปล่าคาเตอร์ ดาวินเหมือนเคยได้ยิน ตอนหนึ่ง ควร เอาอันนี้ดีกว่า ก็มีแค่นี้นะครับผมมันก็ได้ ก็ขี้เกียจตัดแล้วนะครับผมที่จริงคิดไม่ค่อยตัดนะนั้นไม่เบื่อเลยครับผมรีวิวแค่นี้นะบ๊ายบาย